มามาพ่อแม่พี่น้อง มากินแกงเห็ดเผาะเด้อค่ะ ใส่อีหลอกออเจาะ มาเด้อ ใครอยากกินแกงเห็ดเผาะนะคะ ภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นเห็ดเผาะคือกันตั๊วเนาะ เอามีแจ่วปลาร้านำพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะเป็นมันปูนะคะ เอาะอีปูบ้านเฮาว่าซั่น แล้วก็มีลาบ อาหารเช้าเด้อนี่ค่ะ สวยนี่ยังจะมีอีกเยอะแยะเด้อค่ะ อันนี้คืออาหารเช้าเฉยๆ เนาะ เอาก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทาง มากินแกงเห็ดเผาะนำกันพ่อแม่พี่น้อง มามา ผู้ใดอยู่ใกล้พิกัดอยู่บ้านมาดามเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้อาหารป่าเยอะแยะเนาะค่ะ แล้วก็มีย่างเห็ดตะไคร้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ย่างเห็ดตะไคร้เนาะ เป็นเอาไว้ตำแจ่วเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ เอาไว้ตำแจ่วเนาะค่ะ ดอกมะเล่อมะล่า ดอกมะเล่อ อ้าว ตกไปแล้วอันนึงเนาะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณนะคะ มีใครได้ใครตามซองสุวรรณไหมเนาะ ของเขาเข้าไปเต็มๆ เด้อค่ะ 3553 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาเด้อค่ะ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา มีใครได้ใครตามบ้างไหมเนาะ ถ้ายังไม่ได้ยังไม่ตามเนาะ งวดนี้เอาใหม่นะคะ วันนี้จะสรุปให้สี่เซียนเด้อค่ะ สี่เซียนดัง บวกพระอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะ <laughs> วันนี้จะสรุปให้สี่เซียนเนาะค่ะเนาะ ดังๆ เนาะค่ะเนาะ ของซองสุวรรณถือว่าผ่าน แตกสลุยเนาะค่ะ เพราะว่าเข้าไปเต็มๆ เด้อค่ะ แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ 3553 ถ้าใครได้ใครตาม คอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะเด้อ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามเนาะ เอาใหม่นะคะ เพราะว่าของซองสุวรรณเคยผ่านมาแล้วหลายรอบเด้อค่ะ เคยผ่านมาแล้วหลายรอบนะคะ ลาวพัฒนาของซองสุวรรณ ถ้าใครยังไม่ได้งวดนี้เรามาลองจับตาดูและติดตามลองดูเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง เพราะว่าพวกเราก็จะออกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะ วันนี้ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ แคปหน้าจอค่ะ นี่จะเป็นของซองสุวรรณให้มาวันนี้ วิ่งบนล่าง 8 กับ 9 สองตัว หกหาง 2 ตัว 6 หาง 80 81 82 90 91 92 เบิ้ลก็จะเป็น 88 99 3 ตัว 4 หาง แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ ก็จะเป็น 80 81 90 91 นะคะ 3 ตัว 3 ตัวก็จะเป็น 890 891 เด้อค่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ติดตามชมเนาะค่ะ เอาไว้พิจารณาพรุ่งนี้รัฐบาลลาวก็จะออกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดไปพ่อแม่พี่น้อง ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ถือว่าเข้ามาเพื่อความบันเทิง แคปหน้าจอของซองสุวรรณแล้วเราต่อของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของปู่โคราชเด้อค่ะ เข้าไปเต็มๆเนาะ แต่เข้าตัวกลับอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานถ้าใครได้ติดตามทางช่องของมาดามเนาะ มาดามจะบอกว่าของปู่โคราชน่ะ เพิ่นเน้นที่ 3 เด้อพ่อแม่พี่น้องว่าซั่น แม่นอีหลีค่ะ เข้าจริงๆเนาะ 3 เพราะว่าเห็นปู่ขีดเส้นใต้ 3 ตัวเดียวเนาะค่ะ เข้าเฉยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ของปู่โคราชวันนี้มาจับตามอง เพราะว่าปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะ ปู่ให้มาแล้ว อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง นี่จะเป็นของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ เอาถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปังวันนี้ตามใหม่เนาะค่ะ ปู่ให้มาวิ่งบนล่าง 7 กับ 8 2 ตัว 76 67 เพิ่นกลับให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กลับเด้อค่ะเด้อ 67 76 87 เด้อค่ะ เอาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆค่ะแคปหน้าจอค่ะ เพราะว่าปู่ขีดเส้นใต้สี เอ้ย ปู่ขีดเส้นใต้ 7 เด้อค่ะงวดนี้เด้องวดก่อนนี่ขีดเส้นใต้เลข 3 เนาะงวดนี้ขีดเส้นใต้เลข 7 นะคะ ปู่ให้มา 76 79 70 67 69 60 87 89 80อ้าวแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามปู่โคราชเนาะถ้าทางเพิ่นจะให้เน้น7อย่างเดียวพ่อแม่พี่น้อง มีจะคู่ละ7 1 2 3 4 5 มี 5 คู่นะคะอ้าวชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเป็นของลุงส่งเนาะ เพราะว่าให้ดูทั้งซีเซียนเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของลุงส่งนะคะ ของลุงส่งเข้าไป สามตัวโต๊ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามของลุงส่งไหม เข้าไปสามตัวโต๊ด สองตัวไม่ผ่าน ผ่านสามตัวเลยเนาะ หมานหมาน ถ้าผู้ใดได้ตามของลุงส่งเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณของลุงส่งนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปัง หรือใครได้ใครตาม คอมเมนต์มาหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ นี่จะเป็นของลุงส่งให้มางวดนี้เนาะค่ะเนาะ ลุงส่งให้มาวิ่งบนล่าง 5 กับ 2 สองตัวแปดหาง งวดนี้ให้หลายกว่าเก่าเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาให้หกหางเนาะ แต่มีตัวเบิ้ล แต่งวดนี้ไม่มีตัวเบิ้ลนะคะ ลุงส่งให้มา 50 54 53 58 20 24 23 28 สามตัวสี่หาง แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ 54 53 24 23 สามตัว 354 353 นะคะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ ยังไงก็ขอบคุณขอบคุณ FC เด้อค่ะ แล้วก็เซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ ของเซียนหนุ่มถึงแม้จะไม่ผ่านจับคู่ แต่ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งคู่เด้อค่ะเด้อ กอดข้อกันมาเฉยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ มีใครได้ใครรูดกับเซียนหนุ่มไหมเนาะ ถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ตาม พรุ่งนี้เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของเซียนหนุ่มให้มาวันนี้เนาะค่ะ วันที่ 29 ที่จะถึงคือพรุ่งนี้เนาะ ลาวพัฒนาจะออกอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มให้มาวิ่งบนล่าง 9 กับ 1 สองตัวหกหาง 94 95 96 14 15 16 เบิ้ลก็จะเป็น 99 11 สามตัวสี่หาง แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ 94 95 14 15 สามตัว 914 915 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่มาดามเอามาให้ดูคือของมาดามเนาะค่ะ ที่ว่าเป็นจังใดเนาะ คนทางอุบลได้หลายบ่เนาะค่ะ ที่แล้วก็ที่อะไรนะ ปักธงชัยเนาะค่ะ FC ที่ปักธงชัยที่โทรมาบอกว่าตามของมาดามอยู่ โอ้ย กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ คอมเมนต์มาแหน่เด้อ ปักธงชัยเพิ่นเล่นทางหน้าหรือทางหลังเนาะค่ะเนาะ จัดตัวหน้าหรือจัดตัวหลังนะคะ เพราะว่าข้างหน้าจะเป็น 779 เนาะ ทางอุบลจะเป็นเลขล่างนะคะ 77 เนาะ ของมาดามก็เข้าไปเนาะ แล้วสามตัวท้ายจะเป็นปกติว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าสองตัวหน้านี่สิเป็นล่างว่าซั่น เพิ่นบ่เอา 8 กับ 9 เด้พ่อแม่พี่น้อง 9 กับ 8 บ่แม่น แล้วทางปักธงชัยเป็นจังใด เอาตัวใดเนาะ คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ของมาดามผ่านไป แล้วก็ของเลขมีที่มาก็เข้าไป 77 เหมือนกันเนาะ ถ้าทางอุบลเนาะค่ะเนาะ ถ้าทางอุบลก็สิได้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของล็อกจิกเนาะค่ะ ก็เข้าไปแต่ตัววิ่งไม่ผ่านเนาะ ไม่เดินต่อเด้อค่ะเด้อ ต้องกราบขอโทษขออภัย แล้วก็ของหลวงพี่แขกก็เข้าไปแต่ตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอของเซียนเซียนอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าของปู่โคราชสามงวดติดเด้อค่ะ ของปู่โคราชสามงวด สามงวดติดๆ นะคะ ของปู่โคราชเนาะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ของปู่โคราชนะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของปู่โคราชสามงวดติดๆ แล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ของลุงส่งแตกสามตัวโต๊ด อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ของซองสุวรรณเข้าไปเต็มๆ 5335 เอาแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ